เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ขอกำลังใจเพราะยังต้องส่งกำลังใจกันอยู่นะคะเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาเนี่ยแม้ว่าหลายๆพื้นที่นะคะจะได้มีบรรยากาศแห่งความสุขนะคะเขาดาวเฉลิมฉลองปีใหม่กันแต่พี่น้องทางสามจังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ยคุณผู้ชม แหมสุขไม่ไหวจริงๆเพราะว่ายังคนเดือดร้อนกับน้ำท่วมกันอยู่เลยนะคะโดยเฉพาะบ้านเรือนที่อยู่ริมแม่น้ำและพื้นที่ลุ่มต่ำเนี่ยค่ะเดี๋ยวพาไปดูที่ปัตตานีกันก่อน
อืม
ปัตตานีเนี่ยสถานการณ์น้ำท่วมแม้ว่าตอนนี้จะเริ่มคลี่คลายแล้ว ระดับน้ำลดลงต่อเนื่องแต่ว่าที่นี้เนี่ยยังเหลือพื้นที่อีกสี่อำเภอค่ะที่อยู่ริมแม่น้ำสายบุรี
ครับ
ก็คือที่อำเภอเมืองปัตตานีอำเภอหนองจิกอำเภอกระเพาะและอำเภอสายบุรีน้ำยังท่วมสูงอยู่เลยนะคะ
ค่ะ
โดยเฉพาะในเขตพื้นที่ลุ่ม เขตอำเภอเมืองปัตตานีและเป็นด่านสุดท้ายที่มวลน้ำทั้งหมดเนี่ยจะไหลลงสู่แม่น้ำปัตตานีระดับน้ำยังสูงกว่าหนึ่งเมตร โอ้ชาวบ้านต้องใช้เรือกันค่ะในการเดินทางนะคะนอกจากนี้สัตว์เลี้ยงนะคะ วัวควายแพะแกะเริ่มขาดอาหารแล้วเนื่องจากว่าน้ำท่วมขังเนี่ยนานกว่าหนึ่งสัปดาห์ก็ทำให้หญ้าตามธรรมชาติเนี่ยคือมันตายไปหมดนะคะ
อืม
เนี่ยคุณผู้ชมส่วนที่ยะลา
มียาก ค่ะ
ชาวบ้านบือแนบุเกะหมู่ที่สี่ตำบลตะโลตะโลฮะลอนะคะที่อำเภอรามันก็เริ่มออกมาสำรวจความเสียหายบ้านเรือนของตัวเองกันเนี่ยคุณผู้ชมดูสิ
อุ๊ย
จะสุขลงได้ยังไงอะคะปีใหม่เนี่ย
อืม เละหมดเลยนะครับ
นะเขาดาวกันไม่ไหวนะคะคุณผู้ชม ทุกข์อยู่อย่างเงี้ยนะคะ ไปดูไปรื้อทรัพย์สินที่เสียหายก็มาดูซิบ้านเราเสียหายอะไรบ้าง
อืม
เนี่ยเอามาวางกองไว้หน้าบ้านเสียหายขนาดนี้คุณผู้ชม
อุ๊ย
แล้วก็พากันไปล้างไปทำความสะอาดเพื่อที่จะว่าได้กลับไปใช้ชีวิตกันนะคะยังไม่รู้ว่าต้องต้องรื้อล้างกันขนาดไหนนะคะถึงจะได้กลับไปใช้ชีวิตกันได้อย่างปกตินะคะส่งกำลังใจให้นะ
เพราะในพื้นที่ยะลา มี มีคุณตาคุณยายคู่หนึ่งอะ
ค่ะ
จูงมือกันมานั่งดูอะ แต่มาดูบ้าน
อืม
แต่สภาพบ้านอะไม่เหลืออะไรเลย
อืม
แม้แต่เสาต้นหนึ่งก็คือไม่เหลือเป็นพื้นที่โล่งๆ
ค่ะ
คือน้ำมันพัดหายไปหมดเลย
เอ
โอ้เห็นใจมาก
อสงสารน่ะดูสิคุณผู้ชมซึ่งขณะเดียวกันเนี่ยค่ะคุณผู้ชมคะการรถไฟแห่งประเทศไทยก็ประกาศปิดเส้นทางเดินรถไฟสายใต้นะคะระหว่างสถานีรถไฟยะลาสถานีรถไฟสุไหงโกลกเป็นการชั่วคราวจนถึงวันที่สองมกราคมนี้นะคะ
ครับ
อันนี้เรื่องของการเดินทางนะคะท่านติดตามข่าวสารนะคะว่าจะเปิดเมื่อไหร่อะไรยังไงเดี๋ยวอัปเดตกันอีกทีนะคะใกล้ๆแต่เบื้องต้นเนี่ย ถึงสองมกราคมนี้เพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยเกิดฝนตกหนักน้ำป่าไหลหลากก็ทำให้รางรถไฟมันทรุดเสียหายคอสะพานขาดบริเวณเส้นทางตันหยงมัดป่าไผ่อำเภอระแงะจังหวัดนราธิวาสเจ้าหน้าที่อยู่ระหว่างการซ่อมแซมคาดว่าน่าจะแล้วเสร็จเนี่ยคุณผู้ชมก็จะใช้เวลาประมาณยี่สิบวันก็ทำให้รถไฟงดเดินรถไปยังสถานีดังกล่าวสิบสองขบวนและอาจกระทบกับพี่น้องประชาชนที่เดินทางกันในช่วงปีใหม่นี้บ้างเพราะฉะนั้นพี่น้องที่อยู่ในพื้นที่ที่ต้องใช้รถท่านไหนที่คิดว่าไม่ทันแน่ๆแล้วท่านอาจจะต้อง โทรบอกความจำเป็นหัวหน้านะ หัวหน้างานหรืออะไรอย่างนี้ลางานกันไว้ล่วงหน้านะคะ
ครับ
ให้เขาเห็นความจำเป็นจริงๆนะคะโดยการรถไฟก็เตรียมรถบัสไว้คอยรับส่งผู้โดยสารอยู่นะคะ ที่มาลงที่สถานีรถไฟยะลา เพื่อไปส่งที่สถานีรถไฟสุไหงโกลกทั้งไปและกลับอำนวยความสะดวกในการเดินทางช่วงเทศกาลปีใหม่กันอย่างเต็มที่เท่าที่จะทำได้อะค่ะ ส่วนผู้โดยสารที่จองตั๋วล่วงหน้า ถ้าหากว่าท่านประสงค์ที่จะคืนตั๋ว ท่านก็สามารถคืนได้นะคะ แล้วก็ได้เงินคืนเต็มจำนวนที่ทุกสถานีนะคะ
ค่ะ
ครับ
ส่งกำลังใจให้พี่น้องนะคะ
ค่ะ
ห้าจังหวัดทางภาคใต้เลยนะคะ
ได้ ค่ะ
ที่ได้รับผลกระทบกว่าแสนครัวเรือนนะคะของขวัญปีใหม่ก็บอกไม่ต้องการอะไรเลยปีนี้นะคะ
อืม
แต่ขอถุงยังชีพ
ครับ
เออนะคะ
ขอเสื้อผ้าขออาหารอย่างนี้นะคะ
โดนกันขนาดนั้นนะคะ
ค่ะ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ